เผารัต
จ๋า
วันนี้เรามาดูต้นทางให้กับองค์พานุวัตร
นั่นน่ะสิเนี่ย
องค์พานุวัตรจะต้องมาเจอกับนางข้าหลวง นี่
ทำไมคะ
เราอะ มาโชว์ทั้งทีเราเอากองยาวมาให้เธอตีด้วยนะ
พี่เอากองยาวมาเหรอคะอยู่ไหนล่ะคะ
ใช่เลย ว้าย นี่ไม่ใช่ อันนี้สายพันกองยาว
อ๋อ หนูจะขอดูกองยาวสักหน่อยนะคะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกองยาวมาให้ตี
รีบๆนะคะมีเซอร์ไพรส์ตลอดแหละนี่วาเลนไทน์ เฮ้ย คุณคุณพี่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเหรอคะ
ไม่ใช่ กองยาว
คุณพระช่วย
แทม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 
คนละรายการกันแล้วนี่นี่กองยาวของคุณพี่เหรอคะ
กองยาวค่ะ
กำยำล่ำสันเหลือเกิน
เปลี่ยนข้างข้างนี้ไม่ถนัด
โอ้โห ชอบทั้งสองอันเลยค่ะ
ดีไหมไม่เชื่อใช่ไหมว่านี่คือกองยาวเดี๋ยวจะตีให้ฟัง
ตี เออเออค่ะตีนิ่งๆสิคุณพี่โอ้ เฮ้ย ของเขาดีจริงๆกองตึงดีมาก อืม อืม
ยัง ไม่ดูเลย เอายัง
เอาเลยค่ะคุณพี่คะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามา
กองยาวใบนี้ น้องจะตีคงแบกไม่ไหว
พี่แบกให้มาให้ควันใจเจ้าเป็นคนตี
ดีจังเลยพี่เอ้ยพี่ช่างยอดดี จับให้ดีนะพี่ แบกให้ดีนะพี่น้องจะตีให้เกินบอก จับให้ดีนะพี่
ตีสักทีสิน้อง
แบกให้ดีนะพี่
ตีสักทีสิน้อง
จับให้ดีนะพี่
ตีสักทีที่หาย มาฟาดด้วยกอง
โอ้ นี่เราแค่เป็นแฟนกันได้กันไปกี่ทีบางทีกูแล้วเหรอ
ไม่ตีทีกูถือเอ็นไปเอ็นมา
มันเป็นลีลาของคนลำกองยาว
อ๋อตามลอกกองเหรอ นี่องค์พานุวัฒน์ไม่มาสักที
ก็นั่นน่ะสิ
แล้วเรามาดูต้นทางให้เขาเขาแอบลักลอบได้เสียกัน
ตายแล้ว กิ่งฟ้าไปไหนวะเนี่ย
สำหรับฉากนี้พบกับ พระเอกบ้านสามบ่อ พระเอกน้องบิ๊กพระเอกพี่ชายน้องเบลน้องบอลพร้อมด้วยนางเอกน้องนุ่นหรือน้องเนตรชนกเพชรวิเชียร